อยากถามหลวงพ่อถ้าปู่ย่าตายายมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ หรือมีกรรมเป็น กรรมพันธุ์ ขออย่าได้มีให้เกิดแก่ข้าพเจ้าและลูกหลานอีก ต่อไปมีวิธีตัดกรรมอย่างไรบ้างคะ ตัดด้วยทำกรรม กรรมฐานได้ไหมคะหรือไม่ได้ไหมคะสงสารลูกหลานที่เกิดมาต้องรับกรรม ปู่ย่าเหรอคุณสงสารลูกหลานคุณเป็นระดับปู่ย่าเนี่ย เห็นลูกหลานแล้วมัน มันจะบิดเบี้ยวจะผิดทางเลยได้ทำได้ครับคือคุณแผ่เมตตาไป คือการแผ่เมตตาไม่ใช่ไปเปลี่ยนกฎแห่งกรรมคนให้นะครับ การแผ่เมตตานี่เป็นการไป ลดเวทนา ถ้าเขากำลังเวทนาอยู่คุณแผ่เมตตาถ้าเขารับได้เนี่ยครับ เขาก็จะสดชื่นพักหนึ่งเหมือนกับ เขาได้รับคำความปรารถนาดี แต่ถ้าเขายัง มืดยังลึกอยู่เขารับไม่ได้มันก็ เก็บไว้ นะครับของที่ให้ไม่มีหายครับ ถ้าในหลักของเรื่องโลกกฎแห่งกรรมเหมือนกับคุณทำเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาตินะของเก่ามันยังมีถึงเวลามันก็ขึ้นมาเพราะความดีมันก็จะส่งผล คุณยังไม่เข้านิพพานเมื่อไหร่ความดีความไม่ดีมันก็ส่งผลเสมออันนี้ก็คือ อยู่ในโหมดกฎแห่งกรรม นะครับดังนั้นเราจิตเป็นกุศลไว้เราก็อยู่ในโหมดกฎแห่งกรรมที่จะส่งผลดีๆให้เรา คิดกฎแห่งกรรมไม่ยากไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องอะไรมากมายแล้วแค่คิดแค่นี้พอ นะครับแล้วคุณก็ส่งตอนนี้คุณคุณดีจิตคุณดีแล้วคุณก็ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยด้วยความปรารถนาดี แผ่เมตตาอุทิศที่คุณบุญกุศลที่คุณอุทิศให้มันก็จะแปลเป็นพลังงานที่ ที่เขาไปช่วยเขาอะแล้วแต่เขากำลัง ทุกข์เรื่องอะไรทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจ นะครับ มันก็ปรารถนาดีมันก็ช่วยเขาในระดับหนึ่ง ถ้าเขามีของเก่าเคยปฏิบัติเขาจะสัมผัส เขาจะสัมผัสแล้วรู้สึกเออมัน สดชื่นชั่ววูบอะไรเงี้ย หรือไม่ถ้าของเก่าดีมันจะกระตุ้น ของเก่าที่เขาทำดีไว้ ให้เขาสงบ นะครับเวทนาแผ่เมตตาที่ส่งกุศลก็คือทำให้เขาสงบ นะครับเท่านั้นแหละแปลง่ายๆนะ ได้ทุกคนครับคุณให้คุณให้คุณได้